อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ครูมีเพลงนะครับมานำเสนอนะครับเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันนะครับซึ่งเพลงเพลงนี้ชื่อว่าเพลงจำนวนเฉพาะนะครับเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับนักเรียนก็ดูไปจริงๆแล้วมันมีท่าเต้นประกอบด้วยนะครับอ่าท่าเต้นประกอบด้วยนะครับเดี๋ยวแต่ว่าปีที่แล้วก็เต้นกันไปแล้วนะครับแต่ว่าปีนี้เนื่องจากว่าเราเรียนออนไลน์ครับก็ไม่ได้ทำท่าเต้นกันนะครับครูก็จะใช้ดนตรีนะครับเพื่อทำให้อ่ามันสอดคล้องกับเพลงเนี่ยนะครับให้เป็นกิจกรรมเข้าจังหวะของเรานะครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองฟังนะครับเพลงนี้มีชื่อว่าเพลงจำนวนเฉพาะนะครับเป็นบทเพลงสั้นๆครับแต่ว่าได้ใจความเกี่ยวกับเนื้อหาเรื่องของจำนวนเฉพาะนะครับอ่าเชิญรับฟังรับชมกันเลยครับ จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะนั้นมีตัวประกอบมีเพียงสองตัวจงจำเอาไว้ หนึ่งนั่นไงและตัวมันเองจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะนั้นมีตัวประกอบมีเพียงสองตัวจงจำเอาไว้ หนึ่งนั่นไงและตัวมันเอง อ่านะครับเป็นไงบ้างครับบทเพลงนะครับอ่า เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เก็บกีตาร์นะครับตอนนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาเมื่อกี้นะฮะนักเรียนได้ฟังเพลงไปแล้ว นะครับมันก็คือเพลงจำนวนเฉพาะมันจะบ่งบอกถึงความหมายของจำนวนเฉพาะว่าจำนวนเฉพาะคืออะไร นะครับ เพลงก็บอกกันแล้วจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะนั้นมีตัวประกอบ มีเพียงสองตัวนะครับจงจำเอาไว้ คือหนึ่งนั่นไงและตัวมันเองนะครับตอนนี้ครูจะทบทวนคำว่าตัวประกอบก่อน นักเรียนยังจำคำว่าตัวประกอบได้ใช่ไหมครับ นักเรียนยังจำคำว่าตัวประกอบได้ใช่ไหมครับคำว่าตัวประกอบหมายถึงจำนวนที่หารจำนวนนับที่กำหนด ให้ได้ลงตัวนะครับอย่างเช่นตัวประกอบของสองมีอะไรบ้างนะครับก็คือจำนวนที่หารสองลงตัวมีอะไรบ้างนะครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับจำนวนที่หารสองลงตัวมีอะไรบ้างก็มี มีหนึ่ง ครับแล้วก็สอง นะครับอ่าตัวประกอบของสามขออนุญาตนะครับ ตัวประกอบของสามคือ จำนวนที่หารสามได้ลงตัวนะครับมีอะไรบ้างก็มีหนึ่งกับสาม ครับ ตัวประกอบของสี่ นะครับคืออันนี้ยกตัวอย่างก่อนนะฮะ ตัวประกอบของสี่มีอะไรบ้างก็คือตัวที่หารสี่ลงตัวมีอะไรบ้างครับมีหนึ่ง มีสอง แล้วก็มีสี่นะครับอ่าดังนี้นักเรียนมาดูข้อแตกต่าง ของตัวเลขที่ครูยกขึ้นมานี้ นะครับอันนี้เราตัวเลขง่ายๆก่อนนะครับข้อแตกต่างของตัวเลขที่ครูยกขึ้นมานี้นะครับสองเนี่ยนะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่ามีตัวประกอบเพียงสองตัวก็คือหนึ่งกับสอง นะครับแสดงว่ามันมีตัวประกอบสองตัวเนี่ยนะคือหนึ่งแล้วก็ตัวมันเองเนี่ยแสดงว่าสองเนี่ยเขาเรียกว่าสองเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะ อ่าเริ่มเข้าใจความหมายแล้วนะครับของจำนวนเฉพาะนะครับแล้วสามเราใช้จำนวนเฉพาะไหมนักเรียนก็มาดูดิว่าสามเนี่ยมันมีตัวประกอบสองตัวหรือเปล่า นะครับสามเนี่ยก็มีตัวประกอบแค่เพียงสองตัวเหมือนกันก็คือตัวที่หารสามลงตัวมีแค่หนึ่งกับสามเท่านั้นเพราะฉะนั้นสามก็เป็นจำนวนเฉพาะ นะสามก็เป็นจำนวนเฉพาะต่อไปมาดูสี่ นะครับสี่ใช่จำนวนเฉพาะไหม นะครับนักเรียนลองมองนะครับว่าสี่ใช่จำนวนเฉพาะไหมสี่มีหนึ่งที่หารสี่ลงตัวมีสองแล้วก็มีสี่ซึ่งมันมีตัวประกอบเกินสองจำนวน นะครับเกินสองจำนวนเพราะฉะนั้นสี่จึงไม่เป็นจำนวนเฉพาะ อ่านะครับอันนี้คือครูอธิบายนะครับเกี่ยวกับเนื้อความบทเพลงนะครับว่ามันบ่งบอกถึงจำนวนเฉพาะได้อย่างชัดเจนก็คือจำนวนเฉพาะเนี่ยนักเรียนให้จำไว้ให้ดีเลยว่าตัวเลขที่จะเป็นจำนวนเฉพาะได้นั้น ก็คือจะต้องมี ตัวที่หารมันลงตัวแค่เพียงสองจำนวนก็คือหนึ่งและตัวมันเองมันถึงจะเป็นจำนวนเฉพาะได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ อ่านะครับต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างต่อไปนะครับครูจะยกตัวอย่างนะครับอ่าจำนวนเฉพาะตั้งแต่หนึ่งถึง นะครับหนึ่งถึงสิบนะครับว่ามีจำนวนใดบ้าง อ่านะครับ จำนวนเฉพาะตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเนี่ยมันมีกี่จำนวนเรามาดูนะครับบอกแล้วนะว่าจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีตัวประกอบแค่เพียงสองจำนวนเรามาเริ่มตั้งแต่หนึ่งเลยนะครับว่าหนึ่งเนี่ยใช้จำนวนเฉพาะไหม นะครับ อ่าตัวอย่างการตรวจสอบก็ง่ายๆครับนักเรียนก็นำตัวเลขที่เขากำหนดให้มาเนี่ย ไปหาตัวประกอบนะครับซึ่งนะครับใน คลิปที่แล้วนะครับเราเรียนไปแล้ววิธีการหาตัวประกอบนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็หาก่อนครับว่าตัวประกอบ ของ หนึ่ง คือ เราก็มาหาตัวประกอบของหนึ่งก่อน จำนวนที่หารหนึ่งลงตัวมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีแค่เพียงตัวเดียวก็คืออะไรครับหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ เป็นไหมครับหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะไหมครับ บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นนะครับจริงๆแล้วมันไม่เป็นครับเพราะว่าเขาบอกว่าจำนวนเฉพาะต้องมีตัวประกอบสองจำนวนคือหนึ่งกับตัวเองแต่ว่าอันนี้มีกี่จำนวนฮะ มีแค่เพียงหนึ่งจำนวนเพราะฉะนั้นมันเป็นจำนวนเฉพาะได้ไหมเลขหนึ่ง นะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับเราตอบแล้วนะครับตอบนะครับตอบ ครับ หนึ่งนะครับไม่ใช่ ไม่เป็น ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นหนึ่งไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเพราะว่ามันมีตัวประกอบแค่เพียงตัวเดียว ต่อไปเรามาดูครับต่อไปคือเลขอะไรครับอ่าตัวประกอบของสองคือ ตัวประกอบของสองมีอะไรบ้างนะครับซึ่งครูยกตัวอย่างมาแล้วเมื่อกี้ตัวที่หารสองตัวก็มีตั้งแต่อะไรครับหนึ่ง
หนึ่ง
แล้วก็สองมีกี่จำนวนฮะมีตัวประกอบกี่จำนวนนะสองจำนวนแสดงว่าสองเป็นจำนวนเฉพาะไหม
สอง
อ่าตอบได้แล้ว ตอบได้แล้วนะครับว่าสองนั้น เป็น จำนวน ครับ เฉพาะ อ่านี่คือวิธีการตรวจสอบก็คือนำตัวเลขที่เขากำหนดให้มาไปหาหอรมหรือไปหาตัวหาร นะครับถ้ามันมีตัวหารมันลงตัวมากกว่าสองจำนวน นะครับแสดงว่ามันไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับต่อไปครับมาดูฮะ ต่อไปเลขสามครับเราจะตรวจสอบเลยนะครับไปเรื่อยๆนะครับ คือตัวที่หารสามลงตัวมีอะไรบ้างมีหนึ่ง แล้วก็มีสามนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นมันมีตัวประกอบแค่เพียงสองตัวเพราะฉะนั้นมันเป็นหรือไม่เป็น เป็นหรือไม่เป็นครับนักเรียน เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นตอบได้แล้วว่าสามเป็นจำนวนเฉพาะ อ่าต่อไปครับ สี่ครับ ตัวประกอบของสี่ก็คือตัวที่หารสี่ลงตัว มีอะไรบ้างมีหนึ่ง มีสองแล้วก็มีอะไรครับสี่ซึ่งมีกี่จำนวนครับสามจำนวนนะครับที่เป็นตัวประกอบของสี่เพราะฉะนั้นสี่ใช่จำนวนเฉพาะไหม ไม่ใช่ครับตอบได้แล้วนะครับ อันนี้นักเรียนก็จะรู้วิธีการหาแล้วครับว่าจำนวนเฉพาะหายังไง สี่ไม่เป็นครับ จำนวน เฉพาะครับ อ่าสี่ไม่เป็นจำนวนเฉพาะครับต่อไปครับ ครบแล้วครับใกล้ครบยังครับต่อไปตรวจสอบต่อครับ ต่อไปนะครับห้าครับ เราก็หายเงียบไปเรื่อยครับนักเรียนจนกว่าที่จะครบกำหนด นะครับนักเรียนก็จะรู้ว่าอ่า จำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เป็นนะครับอันนี้คือวิธีการนะครับ ต่อไปนะครับสี่แล้วต่อไปก็ห้าครับ ตัวประกอบของห้านะครับตัวประกอบของห้าเนี่ยมีอะไรบ้างตัวที่หารห้าลงตัวมีหนึ่ง สองได้ไหมสองหารห้าลงตัวไหมไม่ได้สามได้ไหมครับไม่ได้สี่ได้ไหมครับไม่ได้แล้วต่อไปก็เป็นอะไรฮะห้าเพราะฉะนั้นตัวที่หารห้าลงตัวมีแค่สองจำนวนแสดงว่าห้าเป็นจำนวนเฉพาะไหมครับ เป็นนะครับ ตอบได้แล้ว ห้าเป็นจำนวนเฉพาะ อ่าครับตอบได้แล้วห้าเป็นจำนวนเฉพาะต่อไปครับหกครับ จำนวนที่หารหกลงตัวมีอะไรบ้างหรือตัวประกอบของหกมีอะไรบ้างครับมีหนึ่งหารหกลงตัวไหม ลงสองลงตัวไหมสองหารหกลงตัว สามหารหกลงตัวไหมครับสามก็หารหกลงตัวสี่ลงตัวไหมไม่ลงห้าไม่ลงต่อไปก็เป็นอะไรฮะหก เพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูฮะตัวประกอบของหกมีกี่จำนวน มีหนึ่งมีสองมีสามแล้วก็มีอะไรฮะมีหกเพราะฉะนั้นหกจึงเป็นหรือไม่เป็นจำนวนเฉพาะเป็นไหมครับ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ อ่าหกไม่เป็นจำนวนเฉพาะต่อไปครับมาดูครับต่อไปเป็นเจ็ดอ่าเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่จำนวนที่หารเจ็ดลงตัวมีกี่จำนวน มีหนึ่งแล้วก็มีอะไรครับ แล้วก็มีเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนที่หารเจ็ดลงตัวมีแค่หนึ่งกับเจ็ดเพราะฉะนั้นเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เป็นครับ เป็นหรือไม่เป็นเป็นนะครับนะเพราะฉะนั้นตอบละเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะ อ่าวิธีการพิสูจน์ก็มีง่ายๆแค่นี้เองครับก็คือถ้า ปรากฏว่า เอาตัวอื่นมาหารมันแล้วลงตัว แสดงว่า มันไม่ใช่จำนวนเฉพาะละนะครับอย่างหกเนี่ยมีสองกับสามเนี่ยซึ่งไม่ใช่มีแค่หนึ่งกับหกเนี่ยแสดงว่าหกไม่ใช่จำนวนเฉพาะละครับต่อไปแปดนักเรียนลองตอบดูดิตอนนี้ ยังไม่ทันหารด้วยซ้ำก็รู้แล้วแปดแปดเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เป็น ไม่เป็นเห็นไหมฮะเพราะเพราะว่ามันมีมากกว่าหนึ่งกับแปดครับมีหนึ่งมีสอง มีสี่ใช่ไหมครับแล้วก็มีอะไรฮะมีแปดโอ้มีกี่ตัวเนี่ยมีสี่จำนวนเพราะฉะนั้นตอบได้แล้วว่าแปดไม่เป็นจำนวนเฉพาะ นะแปดไม่เป็นจำนวนเฉพาะครับต่อไปฮะ เหลือเก้ากับสิบเราก็จะครบแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาสรุปกันนะครับว่าจำนวนตั้งแต่หนึ่งถึงสิบมีจำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเฉพาะนะครับต่อไปครับเก้ากับสิบครับอ่า ตอนนี้คนจะมองว่าเลขเก้าเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เป็นเออเป็นหรือไม่เป็นครับเลขเก้า อ่าบางคนก็มองว่าเป็นบางคนก็มองว่าไม่เป็นนะครับจำนวนเฉพาะไม่จำเป็นว่าทำไมฮะต้องเป็นเลขที่ทำไมครับเลขคี่เสมอไป ครับเลขคู่ก็สามารถเป็นได้ครับจำนวนเฉพาะอย่างเช่นสองเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะ ต่อไปครับอ่าต่อไปมาดูครับเก้ากับสิบ จำนวนที่หารเก้าลงตัวมีอะไรบ้างมีหนึ่ง มีสามแล้วก็มีอะไรฮะมีเก้าเกินมาแล้วเห็นไหมฮะ สามหารเก้าลงตัวเพราะฉะนั้นเก้าไม่เป็นจำนวนเฉพาะ อ่าต่อไปฮะสิบ จำนวนที่หารสิบลงตัวมีอะไรบ้างมีหนึ่ง สองห้าแล้วก็อะไรครับสิบอีกกี่จำนวนครับสี่จำนวนเพราะฉะนั้นสิบเป็นหรือไม่เป็น ก็ไม่เป็นอีกเช่นเดียวกันครับ อันนี้นะครับ อันเนี้ยตัวเลขที่มันมากกว่านี้ก็สามารถเป็นจำนวนเฉพาะได้นะครับไม่ใช่ว่าหนึ่งถึงสิบอย่างเดียว นะครับจำนวนเฉพาะเนี่ยมีหลายจำนวนเลยนะครับ แต่ว่านักเรียนต้องไปหาว่าถ้ามันมีตัวหารมันลงตัวแค่เพียงหนึ่งกับตัวมันเองก็แสดงว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะแต่ถ้ามันมีมากกว่านั้น มากกว่าสองจำนวนขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่จำนวนเฉพาะแล้วนะครับนักเรียนก็ต้องไปหานะครับต้องไปค้นหาดูอ่าตอนนี้มาสรุปครับ สรุป อ่าสรุป สรุปจำนวนเฉพาะตั้งแต่หนึ่งถึงสิบมีอะไรบ้างนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงสิบมีอะไรบ้างมีกี่จำนวน มีกี่จำนวนครับมีมีสอง มีสามมีห้าแล้วก็มีเจ็ดมีทั้งหมดกี่จำนวนฮะสี่จำนวนตอบก่อนครับ มี สี่จำนวน คือ จำนวนเฉพาะนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงสิบมีสี่จำนวนครับคือ สอง สาม ห้า และสุดท้ายก็คืออะไรฮะ เจ็ดนั่นเองมีสี่จำนวนนะฮะ อ่าตอนนี้นะครับครูก็ขอจบเรื่องของจำนวนเฉพาะไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอ่าก็ขอให้นักเรียนนะครับนำความรู้ที่ครูมอบให้ในวันนี้นะครับเกี่ยวกับจำนวนเฉพาะนะครับไปหาจำนวนเฉพาะได้นะครับอ่าวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเรื่องจำนวนเฉพาะแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ